ผลงานเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ดอกที่สามจ้ะ ปีที่แล้วได้สามสิบเอ็ดดอก ขางท่านี้อีกสองจ้ะ งามเนาะพอประมีเนาะดอกนี้หัวหยองจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาป่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาแต่เด็กจ้ะตีสองเกือบตีสามนะพอปามีเนาะ
แมนครับ
ไปดูไปชมกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้ะมื้อวานเฮาว่าเฮามาบ่ทันจ้ะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาแต่เด็กแน่จ้ะไปจ้าไปลุ้นน้ำกันจ้ะหลักๆก็สินำเฮ็ดก่อนนะพอปามีเนาะ
แมนครับ
ไปใจพี่น้องลุ้นน้องสาวอยู่บ้านในเบิ่งจ้ะสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ก่อแดงจ้าสองดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องดอกงามๆจ้ะดอกที่สามจ้ะโคมเดียวกันเอ้ยมื้อนี้ดอกใหญ่ดีแฮงจ้ะโอ้ยบานนะจ้ะบานใหม่ๆพี่อีดอกนึงอ้ายเข้ามาเมื่อวานมาเห็นนะโฮมนี่เนาะ
แมนครับ
โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้มีแต่กุกุจ้ะเอ้ยคักแห้งใจพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดเฮ้ยดอกนี่ดอกนี่ก็ใหญ่คือกันจ้ะเอ้ยพูนอาคาดังกุดอกนึงจ้ะเอ้ยขาหักโปะมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจูมใหญ่ๆจ้ะดอกนี้ยังอยู่ใต้ตองอยู่จ้าแดงหดขาดอกจ้า
บ่ว่าแต่วิดตองเนาะบ่ทันวิดเฮาขี้ดินครับพี่น้อง
แต่เป็นหยังขาใหญ่เลยได้พูน
หือ
ปาดจูมนี่จ้ะพี่น้องคือใหญ่แท้มื้อนี้พอแต่ของใหญ่ๆจ้ะจูมเด้อจ้ะนี่อ๋อบ่ได้ปวกกินดอกงามๆจ้ะเห็ดตะไคร้โพนเออดอกน้อยเพิ่นก็มีเนาะ อืมดอกนี้ ปักยางไง ผึ่งทหารจ้า กอแดงจ้า สามดอกจ้าในนี้ พ่นนี่ปีกายให้ได้สามสิบเอ็ดดอก ปีที่แล้วได้สามสิบเอ็ดดอก ปีนี้ได้เท่าได้นับเด้อจ้ะพี่น้องได้ไปละสามจ้าวังหัน อีกดอกหนึ่ง พี่อีก เก้าจ้ะพี่น้อง สิบดอก แบบแบบ ดอกจ้า หลังเขียวจ้ะบ้าน กินน้ำอ้อยจ้า แกงแสบเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดสนิทนี่ จุ่มหนึ่งจ้า กอแดงคือกันจ้า แต่ว่าห่มนี่สีบ่เข้มจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า อีกดอกจ้าพี่น้อง อ่า อยู่ห่มเดียวกันกับเก็บบางหันเนาะ
แม่นครับ
พี่อีกดอกหนึ่ง นี่ งามจ้า ไปตองกุกุ อีกดอกหนึ่งจ้า โพนไม้เด้อจ้าบ้าน เห็นอีกอยู่ดอกหนึ่งพอพ่อมี เฮ้ยว่าแม่นดอกหนึ่งสองเด้อ พี่อีก กลางโพนเลยจ้ะ อีกดอกหนึงจ้า พ่นนี่สี่ดอกจ้า อืมไว้ไปสี่บ่แม่จ้ะพี่น้อง ข้างทางนี้อีกสองจ้ะงามเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย เบิ่งจีมเอาขาเพิ่นเบิ่ง โอ้ขาเพิ่นอยู่เลิกอีหลีจ้ะ ก็แดงเน้นๆจ้า อีกดอกจ้า คนละโฮมจ้ะบัดนี้ อืม แดงดีสีบ่ตก บุ้ยขายาวลวงสวง พี่อีกจ้าอีกดอกหนึง บุ้ย ขายาวแฮงจ้ะ เห็นแต่หัวจ้ะดอกนี่ อุ้ย ขนาดเห็นแต่หัว เห็ดโพ่นจ้ะพี่น้องหรือว่าตะไคร้จ้า อ้าวมีจักดอกมื้อวานได้ได้ดอกหนึงเนาะพอปามีพ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้สามจ้ะ ปนอิ่มเลยจ้ะสามดอก
โพนหอมกลุ่มแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เอาดอกที่สี่จ้ะ ละโงกจ้า ดอกแรกของมือจ้ะ วันนี้เป็นละโงกขาวจ้ะ นี่ดอกนี้กำลัง แตกดินขึ้นมาจ้ะ อุ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง แวบแวบอุ้ย งามสำเด้อนี่ อ่า ก็แดงแกงหวาน อุ้ย ขาใหญ่ว่ามันแม่ปามีบาน อีกดอกจ้า ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกหน่อยเพิ่นปกไว้เอามือไหม ดอกหนึงจ้า เพิ่งเขาน้อยจ้า โอ้ยดอกนี้หัวหยองจ้ะ จุ่มนี่สามดอกเด้อจ้ะ ดอกที่หนึ่ง พี่ทั้งพี่ โอ้ย อีกดอกจ้า โอ้ยดอกนี่ ใหญ่จริงๆ งามๆจ้า อีกดอกจ้าถัดกันมา โฮมนี่ตองหนาจ้ะพี่น้อง เป็นโฮมกอใหญ่จ้ะ พี่อีกตั้งพี่ เฮ้ย พี่อีก เดี๋ยวใส่ตาก่อนปุ้ย
นี่เนาะ
จ้ะ เฮ้ย มีตองหนาบ่มีผู้เห็นจ้า หมู่บ้านมันก็สิจูมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องหมู่บ้านมันก็สิเป็นแน่นี่แหละจ้ะ ใบกอใบเดียวปกไว้บ่เห็นเด้อจ้ะนี่ อีกดอกจ้า ถึกแบ่งแน่จ้ะของแสบแน่นี่ละจ้ะ จูมหนึงจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง เกิดอยู่ในหลุมเลยจ้ะ แวบๆอือ งามเด้อจ้ะ อุ้ยขาขา อุ้ย ขนาดเอามีดปาดเอา อีกดอกจ้า ข้างกัน
ขาเล็กนะ
เอาเบิ้งตัวนี้สิได้บ่นาน ได้แบบสวยเลย ขาใหญ่แห่งจ้ะ
ครับผมตอนนี้ก็สิแจ้งเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมมาสรุปผลงานของเฮาครับ
มื้อนี้เขา แต่เช้าแต่ดึกเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้ทันเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมนะจ้า
ครับผมผลงานของเฮาก็สิเป็นเห็ดกอเป็นหลักเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
มีดอกงามๆนี่ครับพี่น้อง
ก่อแดงแกงหวานแล้วก็สิมีเห็ดละโงกดอกนึงแล้วก็ได้เห็ดตะไคร้สี่ห้าดอกอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งทหารจ้ะแล้วก็เห็ดผึ่งติ้วจ้ะ ผลงานเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานสุดยอดนะพอปะมีเนาะ
ครับผมขึ้นตาแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกเพิ่นใหญ่แน่ครับพี่น้อง
มื้อนี้ใหญ่กว่าเมื่อวานเนาะ
ครับผม ว่าเฮาเข้าก่อนครับมื้อนี้เนาะ
จ้า
มันๆครับพี่น้อง
จ้ามื้อนี้ก็ แม่ปามีพาพี่น้องมาหาเห็ดจ้ะพี่น้องพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ามื้อนี้เขาแต่ดึกหมานแต่เช้าจ้ะพี่น้องก็สิได้กลับบ้านเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้าก่อแดงแกงหวานจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า